สวัสดีค่ะ Kalychan minai Channel ป้าแป๋วนะคะค่ะ วันนี้ป้าแป๋วพามาสวนองุ่นค่ะ อันนี้เป็นองุ่นพันธุ์อร่อยมากเลยนะคะ ไม่มีเม็ด ไม่มีเม็ดแล้วก็หวานกรอบมากเลยพวงโตเห็นไหมคะ พวงโตพวงใหญ่เลยนะคะ เขาจะไม่มีกินแบบบุฟเฟ่ในสวนนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะกินได้นะคะ เราไม่สามารถที่จะกินในสวนได้ค่ะ เพราะว่าเขาพวงใหญ่ เขาพวงใหญ่เขาไม่เหมือนกับเชอร์รี่สตรอเบอรี่ใช่ไหมคะป้าแป๋วจะเน้นให้ดูนะคะเขาไม่เหมือนเชอร์รี่กับสตรอเบอรี่มันเล็กใช่ไหมคะไอ้นี่มันพวงใหญ่ๆอย่างเงี้ยพวงใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราไม่สามารถที่จะกินเป็นบุฟเฟ่ได้นะคะ เห็นไหมคะโอ้โหอร่อยหวานมาก สวนนี้นะต้องเป็นสวนนี้ป้าแป๋วเคยรีวิวใน YouTube นะคะ เป็นสวนของเพื่อนของโอจังค่ะ เรารู้จักกันเนี่ยแหละค่ะนี่เห็นไหมคะ พวงมัน อร่อยหวาน หวานมากแล้วก็แพงด้วยนะคะ พวงนี้ประมาณ สามร้อยกว่าบาทนี่พวงนี้สามร้อยนะคะ เนี่ย
この前は、
อันนี้เอ่อพันเยนค่ะ
あの、
เอ่อพันสามร้อยเยนพวงหนึ่งเนี่ย เนี่ยค่ะพันสามร้อยเยนพวงหนึ่ง
どっかこの界隈の。
お姉さんこれ一個例えば売るいいくらですか
にせんえんちょっと。
はいอ๋ออ๋ออ๋อผิดค่ะสองพันเยนค่ะ นี่พวงนี้สองพันเยนนี่นะคะ เนี่ยพวงนี้ค่ะสองพันเยนค่ะ ก็บ้านเราประมาณหกร้อยกว่าบาทนี่พวงหนึ่งนี่นะคะ แต่วันนี้เรามาสัมผัสสวนองุ่นที่เป็นสวนที่ขึ้นชื่อของยามานาชินะคะองุ่นนี่คือขึ้นชื่อของเมืองยามานาชิ วันนี้ป้าแป๋วพามาสวนที่เขาเกรด เอ มาเป็นองุ่นสวนองุ่นพรีเมียมนี่ค่ะ
終わっちゃってそこしまったけど。
สวนพรีเมียมเลยนะคะ เนี่ย นี่ค่ะเป็นองุ่น何種類ですかこれぶどう
これ甘いよ。取っていい？お姉さん取る？
取りたいね。
うん、登って取って、これね。
はい。
これは
นี่ไง
พวงนี้นะคะ
ข้างใน นี่นะคะ ดูดูพวงนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเนี่ยพวงนี้ประมาณหกร้อยกว่าบาทบ้านเรา นี่มันเป็นสวนพรีเมียมมากเลยนะคะ หวานกรอบไปแช่เย็นๆนะ โอ้โหป้าแป๋ว
おしっこ行っちゃうよ。
นี่ค่ะ
からない人いた。
เห็นไหมคะ เนี่ยพวงนี้ก็ประมาณ สองพัน เยน สองพัน เยนก็ถ้าคิดเป็นเรทเงินตอนนี้ก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทบ้านเรานะคะ เพราะว่าเรทเงินมันขึ้นลงไม่เหมือนกันนะคะ พันนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าแป๋วจะมาดูอีกพันหนึ่งมันเป็นพันสีม่วงค่ะ
だカットしてこれで後取ればいいよ。
はい。お姉さんが待ってる。はい。カットする。
ここね。
買ってもらえる。
うん。
はい。
じゃあ切る。
はい。
はい。
อันนี้พวงนี้นะ เดี๋ยวให้เจ้าของสวนตัดให้
はい、オッケー。
โอ้ ยすごいเห็นไหมคะ เห็นไหมโอ้ยชิโซเห็นไหม
うん。
สวยไหมนี่คือพันธุ์โคเรชูรุยนั่นเดสกะ
巨峰です。巨峰。
เกียวโฮ เกียวโฮ อ่า มันเป็นพันธุ์ของชื่อว่าพันธุ์เกียวโฮ เกียวโฮนะคะ นี่เห็นไหมจะเป็นพันธุ์สีม่วง ไม่มีเม็ดเหมือนกันนะคะ ข้างในจะหวานฉ่ำมากเลย เนี่ยค่ะ จะหวานฉ่ำมากเลย
一つずつでいいか、あり。
อืม
な、みんなたくさん。
ใช่
ね。
เห็นไหมคะ เนี่ยพวงนี้พวงเดียวก็กินไม่หมดこれ一つお姉さんい、いくらですかたどい
せんごひゃくえんぐらい。
せんごひゃくเยนอันนี้พันห้าร้อยเยนค่ะพวงหนึ่งก็ประมาณ
あ、あんまり触るな。触るな。
いくらおちゃんไทยออร์แกนิ
あー、
ยงยงแฮกบาท
よんひゃくバーツ?
อืม
ごひゃくバーツくらい。
อันนี้พวงนี้นะคะประมาณ
ごひゃくバーツは約ろっぴゃくバーツくらい。
อืมห้าร้อยห้าร้อยบาทนี่ประมาณนี้ห้าร้อยบาทพวงหนึ่งนี่นะคะเห็นไหมคะ
ろっぴゃく。ろっぴゃくないです。ごひゃくだな。ごひゃくちょっと。
มันเป็นแบบไอ้นี่เลยนะคะเป็นสวนองุ่นพรีเมียมที่นี่เลยนะป้าแป๋วขอการันตีเลยว่าแบบอร่อยมากเนี่ยพวงนี้ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนี่หกร้อยนี่นะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันเป็นพันรถเขาเยอะค่ะลูกค้าเขาเยอะที่นี่นี่เห็นไหมคะเนี่ยแต่อันนี้เขาหมดเขานะคะหมดหน้าเขาแล้วเนี่ยเขาตัดไปแล้วค่ะตัดไปแล้วแต่วันนี้ที่ป้าแป๋วอยากจะทานก็คือเป็นองุ่นสีเขียวเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยตรงรอบๆตรงนั้นก็เป็นถนนค่ะก็เป็นถนนเพราะเราจะทานแบบบุฟเฟ่ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันมันเยอะไงเขาไม่สามารถทำได้แล้วกินพวงหนึ่งก็ไม่หมดกันแล้วอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมคะพวงองุ่นเนี่ยป้าแป๋วซูมให้ดูเห็นไหมคะก็คือมันอยู่รอบๆบ้านป้าแป๋วก็มีอะค่ะองุ่นมันมีสวนองุ่นเต็มไปหมดเลยป้าแป๋วก็ตอนแรกว่าจะไม่มานะว่าจะไม่ถ่ายสวนองุ่นแต่ว่ามีคนอยากดูป้าแป๋วก็จะมาถ่ายให้ดูเห็นไหมคะพวงนี้เห็นไหมเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยเขาทำแบบคุณภาพมากเลยนะคะทำแบบคุณภาพมากเลยค่ะป้าแป๋วให้ดูแบบ
ごひゃくごじゅうご。
เอช ดี แล้วไปแช่เย็นๆนะคะหวานฉ่ำมากเลยอันนี้พวงนี้ก็เนี่ยประมาณเนี่ยห้าหกร้อยบ้านเราพวงหนึ่งนะคะหกร้อยถึงเจ็ดร้อยค่ะหกร้อยถึงเจ็ดร้อยค่ะแล้วเขาก็ปลูกไอ้นี่ด้วยปลูกแบบลอยข้างบนเลยเนี่ยสูงๆอย่างนี้เลยเห็นไหมคะเนี่ยแล้วเวลาจะตัดก็ใช้รถนั่นใช้รถนี่ตัดเนี่ยเห็นไหมคะเราสามารถตัดเองได้นะคะเราสามารถตัดเองได้แต่ว่าเราจะทานในสวนไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่บุฟเฟ่เนี่ยค่ะไหมคะอืมอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยองุ่นดูสิโอ้ยอย่ามาอิจฉาป้าแป๋วนะคะ <laughs> ป้าแป๋วทานเผื่อทุกคนแล้วค่ะเห็นไหมคะพวงมาเริ่มมาล่าอือหือพวงมาเลอเลยนี่นี่ไหมคะอ่ารถบัสมา วันนี้อากาศก็มันครึ้มๆฝนจะตกก็ช่วงพายุ ช่วงพายุเข้าไอ้นี่บริเวณหน้าร้านเขา นะคะ บริเวณหน้าร้านเขา นี่ค่ะ นี่ไอ้นี่ยังไม่สุก ก็บริเวณหน้าร้านเขาโอ้จังนั่งรอป้าแป๋วไปตัดมาแล้วเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวป้าแป๋วจะมาชิมให้ดูนะคะ เดี๋ยวมานั่งชิมให้ดู ป้าแป๋วจะมาชิมให้ดูนะคะ จากที่ป้าแป๋วไปตัดมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ จากสวนนะคะ เนี่ยก็จะได้พวงนี้เห็นไหมคะ เนี่ยพวงองุ่นพวงนี้แล้วก็ เนี่ยค่ะ พวงนี้สองพวง เนี่ยค่ะสองพวง เห็นไหมคะน่าอร่อยไหมเดี๋ยวป้าแป๋วจะชิมให้ดูเอาสีเขียวก่อนนะคะ เนี่ย เนี่ย สีเขียวกับกรอบหวานๆอืม อืมอืม หวานมาก ป้าแป๋วชอบสีเขียวเพราะรสชาติเขาจะหวาน หวาน อืมจัง
皮がしますね、皮。
มันหวานมันฉ่ำมากป้าแป๋วอธิบายไม่ถูกอ่ะอืมร้อน ห้ามไปกินก่อนนะ อืม อากาศก็ยังร้อนอยู่ค่ะ อากาศก็ยังร้อนอยู่ป้าแป๋วร้อนเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ย ลูกไหนคะลูกนี้ ลูกนี้ใช่ไหมคะเนี่ยเห็นไหมฉ่ำๆหวานๆพวงนี้บ้านเราประมาณห้าหกร้อยนะคะห้าหกร้อยบาทบ้านเราพวงนี้ นี่ค่ะ พวงเนี้ย พวงนี้ก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทอันนี้ป้าแป๋วไม่ได้โม้นะคะ มันเป็นองุ่นที่ขึ้นชื่อจริงๆของที่นี่ของยามานาชินะคะ อืม
皮のまま食べてる
อืม
の？うん。
กินทั้งเปลือกเลยค่ะกินได้ทั้งเปลือก อร่อยอืม สีม่วงมั่งอืมมันหวานแบบบอกไม่ถูก อืม ข้างในนะคะ ป้าแป๋วจะให้ดูข้างในไอ้ลูกสีม่วงนี่นะ อืม ฉ่ำฉ่ำหวานมากเลยอุ้ยดูป้าแป๋วร้อนอืม ฉ่ำหวาน อืม พวงใหญ่ๆ อืม อืมอันนี้ข้างในนะคะอืม ฉ่ำหวานมากเลย อืม อืม นี่ค่ะ ลูกนี้ <laughs> อืม อร่อยจริงๆป้าแป๋วทานเผื่อแล้วนะคะ ทานเผื่อทุกคนแล้วค่ะ สีม่วงมั่ง นี่ค่ะ อืม อืม เนี่ย กินเลยอ่ะ <laughs> อืม <laughs>
買う
กินทั้งพวงเลย
ちゃんと見たら何もない。
อืม
結構するあれ。
อร่อย อร่อยค่ะ อืม เมื่อกี้เจ้าของสวนบอกว่า กินหมดไหมสองพวงนี่คนเดียว โอจังบอกว่าหมด เพราะว่าป้าแป๋วชอบผลไม้ไอ้นี่สีดำ กินทั้งพวง อืม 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 สีม่วงนะคะ มันจะออกรสชาติออกหวานหอมเหมือนไวน์ ไวน์เลยค่ะ ไวน์ยังไงอย่างนั้นเลยไวน์องุ่น มันใช่เลยค่ะ รสชาติมัน เนี่ย เนี่ย <laughs> กินทั้งพวง ป้าแป๋วชอบสีเขียว สีเขียวมันหวานกรอบไร้เม็ด อืมเดี๋ยวถ้าไปบ้านเรานี่ตกหนึ่งพวงเท่าไหร่นี่ขนาดที่นี่ยัง ไอ้นี่มันสองพันห้าร้อยเยนนะคะ พวงหนึ่งค่ะ สองพันห้าร้อยเยนก็ไปคิดดูนะคะ ว่าเงินไทยเท่าไหร่ตอนนี้นี่คะ ค่ะ ป้าแป๋วก็มาชิมองุ่นแล้วก็พามาเที่ยวสวนองุ่นพรีเมียมแล้วนะคะ วันนี้ขอบอกเลยว่าเป็นสวนองุ่นพรีเมียม นะคะ ค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ รักนะ รักนะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ